สวัสดีค่ะเด็กๆเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูเมก็มีการทบทวนมาทบทวนให้เด็กๆได้ดูกันวันนี้คุณครูเมจะมาทบทวนในเรื่องของพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกููกเด็กๆลองไปดูนะคะในคลิปวิดีโอนี้จะสอนอะไรให้เด็กๆได้รู้มากมายเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ Indie <Generally> มาท่องกอไก่ถึงฮอรนกู่กันนะเด็กๆกอไก่ไก่มีสองขามีปีกเนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้ค่ะขอไข่ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ เช่นไข่ต้มไข่เจียวไข่ทอดเด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ยขอขวดขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะคอควายควายเป็นสัตว์กินพืชชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาคะ่ะคอคนคนก็คือพวกเรายัางไงล่ะคะ คอระฆังระฆังเราใช้ตีค่ะเสียงดังมากๆเลยส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะงองูงูเป็นสัตว์มีพิษนะคะส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในปา่าเด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะจอจานจานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าวขนมและอาหารต่างๆค่ะชอชิง ชิ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่งเวลาตีจะดังชิงชับชิงชับชอช้างช้างมีงามีงวงเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะซอโซโซจะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆคล้คองต่อกันยาวๆหน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะชอเชอชอเชอก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะ ยอผู้หญิงผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรงหรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะดอชดาชดาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะใช้สมใส่ที่ศีรษะเวลาไล่รำในงานต่างๆตอปะตักปะตักใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะถอฐาน ฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะทอนางมนโทนางมนโทแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเกชอบไรยรำค่ะทอผู้เฒ่าผู้เฒาก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะนอเนนเนนก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเนนค่ะดอเด็ก เด็กก็คือเด็กๆหนูหนทุกคนนี่ไงล่ะคะพวกเราทุกคนคือเด็กคะ่ะตอเต่าเต่ามีสี่ขาตัวสีเขียวเขียวมีกระรองแข็งแข็งอยู่บนหลังคะ่ะทอถุงถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆคะ่ะทอทหารทหารคือคนที่คอยคุ้มครองปกป้องประเทศชาติของเราคะ่ะ ทอธงธงก็คือธงชาติที่เรายืนเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะนอหนูหนูเป็นสัตว์ตัวเล็กแต่หนูตามท่อสกปรกและมีเชื้อโรคเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะบอใบไม้ใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้คะ่ะปอปลา ปลาอาศัยอยู่ในน้ำค่ะและปลาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะผอพึ่งพึ่งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้พึ่งมีพิษด,ด้วยค่ะถ้าโดนพึ่งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะฝอฝาฝาใช้ครอบอาหารกันมาแรงวันตองค่ะพอพาน พันใช้เป็นที่วางดอกไม้ทูบเทียนเอาไว้ไปไหว้พระค่ะฟอฟันอยู่ในปากของเราใช้บดเคี้ยวอาหารค่ะพ่อสำเ้าสำเภาคือเรือค่ะแต่เป็นเรือในสมัยก่อนมีขนาดใหญ่มากไว้ใช้ขนส่งสินค้าค่ะมอมา ม้าเป็นสัตว์สี่ขามีหางยาวสวยม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะยอยักษ์ยักษ์มีร่างกายใหญ่โตมากเหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะรอเรือเรือใช้พายในน้ำค่ะสามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะลอลิงลิงเป็นสัตว์ซุกซนมากชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะ วอแหวนเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายัางไงล่ะคะสสาลาสาลามีหลังคาแหลมๆมีไว้นั่งพักหลบฝนหลบแดดได้นะคะสอฤศีฤศีเป็นผู้ถือศีลอาศัยอยู่ในป่ามีหนวดเครายาวๆคะ่ะสเสือ เสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะหอหีบหีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้าหรือของมีค่าอื่นๆก็ได้คะ่ะลอจุลาจุลาคือเว่าวค่ะว่าวส่วนใหญ่มีห้าแฉกค่ะอ,อ่างอ่างเอาไว้ใส่น้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยคะ่ะ ฮอนกฮูกนกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะเรียนรู้พยัญชนะภาษาไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายินดี อมิมนต่อเตาหลังตุงทอถุงแบกนขนทอทหารอดทนพอทงคนนิยมพอหนูขับควายพอไปไม้ครับทบพอปลาตากลมพอพึ่งทำรังปอฟาทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเพอ เสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าราจุลาท่าพยองอออ่างเมืองนองหอหนกู ก,ก,กุ๊กุตัวปุ๊กลุกกลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้นตื่นตื่นขึ้นมาทุกเชา้าพวกเราคันกันพร้อม come